โอ้เขาก็มีกระทะมาเขามาลากอะไรสิ
รากหญ้า
ลากหญ้าแบบไหน
หญ้าช่วยถอนผักด้วยไง
อ๋อเอามาใส่อะนะ
เออ
โอ้เขาใช้กระทะเนี่ยเรือเป็นเรือ
เออเรือเรือ
โอ้ กระทะเป็นเรือ
เออ
โอ้แล้วไอ้นี่โอ้น้ำมันอยากเลอะเยอะไปเว้ยเราก็เอาไอ้นี่หว่านไม่ได้บอกผักมันจะไม่นั่นบอกเอายูเรียมาหว่านให้น้ำมันใส
ได้เปล่าถึงจะกลาง
ยูเรียน่ะมาหว่าน
น้ำใสเปล่า
ใสเอา
เรือ
ใช้ยูเรียหว่าน เนี่ยยูเรียมาหว่านสักซื้อสักลูกมาหว่านสักสองสามกระแป๋งหว่านซ้ายฝาซ้ายฝาไปนี่
เออผสมไปแล้ว
ผักก็งามอีก
คือแล้วพอผสมไปแล้ว แล้วผสมก็ปุ๋ยข้าวไปแล้ว เห็นไหมปลูกผักแว่นไงกระจองไง
โอ้ อันนี้ธุรกิจผักกระจ่องกับผักแวนพี่น้องเลย
เออ
วิถีชาวบ้านปลูกผักขาย โอ้แล้วไอ้นี่เขาขายอย่างนี้ขายกรัมกี่บาทนี่เขาเอาไปทำพันธุ์หรือว่าเขาเอาไปจิ้มส้ม มะละกอนี่
ไปจิ้มส้มมะกอ
อ๋อไปจิ้มส้มมะละกอ
เออ
จิ้มส้มบักฮุงอะนะ
เออ
ว้า แน่นอนเลยเว้ย
บ้านเรานี่
กลับขายได้อีกเนาะกลับกินได้อีกเนาะ
เออ
โอ้โหอย่างเงี้ยจะไปไหนวะเนี่ย
ปลูกผักแว่นนี่แถมได้ผักอันนี้อีกเนาะ
สองคนผมเมียนี่สถิตรวยอย่างเดียวเลยเว้ย
เออ
ผักวันหนึ่งก็ หลายร้อยกรัม
เออ
แล้วไอ้นี่ทำไมมีโขดมีเขิดอยู่ล่ะ
อันนี้โขดที่ดินนะ
แล้วไม่เห็นเลยโอ้ยแล้วหญ้าไม่เห็นเอายาหมาแดงฉีดล่ะ
ปุ๋ยก็ยังจะใส่จะฉีดยาน้ำลงมา
แล้วปุ๋ยอะไรใส่เนี่ย
ปุ๋ย
โอ้
ข้าวเนี่ย
ปุ๋ยยูเรียหรือว่าไม่ใช่ยูเรีย
<coughs> ปุ๋ยเทป
ฮะ ปุ๋ยทิพย์มาเลย
เออ
งามดีเลยปุ๋ยทิพย์ลูกกี่บาท
ดี ลูก800 บาท
อยู่ไหน
หนองโพ
บ้านยายรถมีไหม
ไอ้มียอกมีแต่หนองโพอ่ะ
เหรอ
เขาก็ใส่แปลกๆเขานะใส่ตามเขาหรอ
อ๋อใส่ปุ๋ยทิพย์
อืม
ลูก800 กว่าบาท
เออ
เรื่องของฉันยังไม่งามก็ไม่รู้ปุ๋ยฉันใส่มงกุฎ
เออ
830ปีกายนี่ไม่แพงขนาดนี้ปีนี้850เว้ย
อะไรเนี่ย
ปีกายนี้ซื้อ830
เออ
ปีนี้ 850
นี่ก็ปุ๋ยลงแล้วนะกลาง
ฮะ
ปุ๋ยลงแล้ว
มันจะมาลงได้ยังไงมันก็ลงมาหน่อยเดียว
เอ้ยวันนั้นผมไปซื้
ใช่
อมาลงมา
เอ้ยล่ะไอ้ผักนี่เขาขายทั้งรากทั้งอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออเนี่ยเอาไปขายแบบเนี้ย้
โอ คอนเทนต์ดีแท้เว้ย เนี่ยขนาดนี้กรัมเท่าไหร่3 บาท
3 บาท โอ้3 บาทนี่กัน
โอ้10 กรัมก็30แล้วใส่ถุง10 กรัม10 กรัม
เออ
วันนึงได้10 ถุงก็
โอ้ยวันนี้
ได้100 กรัมนะ
เมียผมถอนมาก็ได้แล้ว20
ได้ 300
ถุง
เออ โอ้ยผักแว่นก็เอาผักไอ้กระจองก็เอาพี่น้องเอ้ย
เออ
เบิ่งนี่แหละเศรษฐกิจพอเพียงตามราชดำริของในหลวงรัชกาลที่9เฮ็ดเอาเฮ้ย เฮ็ดอย่างแบบเศรษฐกิจพอเพียงอยู่ได้เลย โอ้ ผักแว่นล่ะ ผักแว่นล่ะ
แว่นกำละ 10 กว่าบาท
กำละ 15 บาท วะ โอ้ นั่นก็ต้องมีเกิดขึ้นอีกอย่างนี่ เดี๋ยวตาแดงเกี่ยวข้าวก็ต้องทุบเลนทุบหยังก็ฟ้าวปลูกผักอันนี้อีก
เออ พันธุ์ที่ไหนล่ะ
ฮะ
พันธุ์ที่ไหนอ่ะ
โอ้ เขาก็ต้องไปหาเลยว่าจ้างอะ ตอนนี้ก็ขายไปสิ
ฮะ
ก็ขายพันธุ์ไปสิ แบ่งก็ขายไปก็ได้ตัว
เออ
โอ้ เราจะไปหวงทำไมอ่ะ เออ 20 30 อะไรก็ว่าเลยเว้ย โขดหนึ่งโขดหนึ่ง 100 โขดก็ 3,000 อะไรก็ว่าไปแหละเนาะ แหม ธุรกิจต้องมาก่อนนะ หัวสมองอย่าไว้ใส่หมวกเฉยๆ สิ โอ้ เออ เด้อพี่น้อง ผักแว่น ขายทั้งพันธุ์ ขายทั้งยอด ยอดก็กำละ 20 บาท ถ้ามาเก็บเองกำละ 15 ถ้าเพที่เอาไปเฮ็ดพันธุ์ก็ได้ พันธุ์มาแบ่งได้ พันธุ์นี่ ถ้าเป็นกระยุบมือก็ 10 บาท ถ้าเป็นหอบก็เป็น 20 30 แล้วแต่ซุ้มใหญ่ซุ้มน้อย แต่ซุ้มใหญ่ๆ คือจังซุ้มจังที่สิเอาไปเลยก็ได้ เขาขายซุ้มละ 500 เออ 500 นี่เขาก็คุ้มเด้นี่ ไปแบ่งได้ตั้ง 10 ซุ้ม 20 ซุ้มนะ แบ่งเนี่ยเขาก็เฮ็ดมาแบ่งมาจังซี่ล่ะ ทีแรกไปเอาพันธุ์มาแต่ไหนนี่
มาจากบ้าน
บ้านไหน
บ้านจ๊ะ
อ๋อ เราไปหอบเลยอะนะ
หอบมาเลย ยกมาทั้งนั้นเลย
โอ้ย แบบนี้เดี๋ยวต่อไปก็ขุดไปซะแถบหนึ่งเลยละ เหลือไว้ทางนี้ ทางนี้ยมก็ยาย
โอ้ย กว่าจะใหญ่นาน
โอ้ จะไปนานได้ยังไง ปล่อยยอดอันไหนที่ว่าเราจะให้มันใหญ่ เราก็ปล่อยยอดเรื่อยไปสิ
เอ้ย เราก็
อันนี้เก็บไปเรื่อย <laughs> มันจะไปเรื่อยได้ยังไงแม่สาธิตไง
เก็บขายเรื่อย
เราก็เอาไปทำพันธุ์มันเนาะ
ทำพันธุ์นี่ก็ตัด
เนี่ย ตะกลางว่าจะสูบบ่อนี่ออกนี่ ก็จะเอาไปทำพันธุ์นี่ จะพอแบ่งบ้างไหมอ่ะ
ได้ ไปให้ยายรวยไปปลูก
เออ มันต้องหาพันธุ์ก่อนนะ มันถึงจะไปทำอันนู้นอันนี้ได้ ไม่ใช่ว่าไปไถที่ละใหญ่ พันธุ์ยังไม่มีก็ต้องปลูกกกเหมือนเก่า เห็นไหมอ่ะ ข้างบนบ่อยเห็นไหมอะ กก
เออ ให้ยายรวย
สิต่อไข่โคกกัดพ่น มันขายบ่ได้เห็นที่ล่ะ
เนาะ
โอ้ย แต่อีหม่องนี่มันเป็นหยังจะเกิดแย่ข้างนอกที่ว่าผักไอ้นี่เนาะ
มันมาจากกับผักแว่นเนี่ย
เฮ้ย
มาจาก
เม็ดกันที่ว่าหอบมาจากผักแว่นน่ะติ
เออ
แม่นบ่เว้ย
มีมาตลอด
แต่ว่าอีเจ้านั่นเขาปลูกผักกระจองอยู่ละ
ไหน
จ๊ะเนี่ย ปลูกกระจองนำเด้
โอ้ย เม็ดมันขึ้นต้นมันปลาเข่า
เออ โอ้
เม็ดหนึ่งฟักหนึ่งสิเอากี่ล้านต้น
เบิ่งเด้อพี่น้องนี่เด้ เขาบ่ได้ฟาดใส่ขาซ้ำเด้ เขาเพียงแต่ถอนทีละต้นละต้น แล้วก็หนังกระติกมัดโยนเอะโยนเอะสิ 3 บาท แซ่บ จิ้มส้มบักฮุ่ง <laughs> พี่น้องท่านใดที่ต้องการก็มาสั่งได้ หรือว่าเบอร์โทรมีไหม อาจจะได้ให้เบอร์โทรไปในนี้ เออ เอาเนี่ย ผมไปเพชรบูรณ์น่ะนะ เขาลวกแล้วเขากินกับไอ้ขนมจีนน่ะ โอ้ อร่อย แต่ว่าไม่ได้กินสดนะ เขาแบบเนี้ยเขาต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ผักโยนลงไปแล้วก็พลิกซ้ายฝาก็เอาขึ้นมาเลยอ่ะ ขมอำลำอำลำหน่อย โอ้ ไม่ต้องใส่เพี้ยเลยอ่ะ ไม่ต้องไปซื้อเพี้ยให้มันลำบาก
ผมลำบากเลยอะ
เออขมอำลำอำลำหน่อย
เดี๋ยวก็จะ
ไร่นี่นี่ปลูกไหมผักกาดนานี่ นี่ก็เริ่มจะออกแล้วนี่
เริ่มแล้วนะ
เออ
รอฝนตกดีก็จะไปปลูกผักแล้วเอาไปดอกแล้วนี่
ว้า โอ้ นี่ละพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อ
เดี๋ยวก็รอปลูกผักอีก
เออ เศรษฐกิจ ธุรกิจบ้านนอก ปลูกผักแว่นขาย ไอ้ที่กระจองนี่ผลพลอยได้ของมันหรอกอันนี้ มันขึ้นมา บ่รู้ว่ามันขึ้นมาแต่เสได้กระจองนี่ผมงามคัก งามอีหลีอีหลอ เนี่ย เขาถอนเป็นกำกำไว้อย่างเสียบ ปันว่ากล้า ปันเฮ็ด ปันว่ากล้าดำนาตัว นี่ก็กำละ 3 บาทแล้วนี่ แต่ก่อนละปวดหลังตาย มันละถอนกล้านี่ อันนี้ถอนกระจองขายได้เลยมื้ออื่น เอาขายได้จริงๆ นี่ เอ้ย แล้วเขาเอาไปขายที่ไหนวะนี่ พูดถึงอะ เขาสงสัยเขามีตลาดเขาแล้วเนาะ
อืม
เราเป็นผู้ผลิตอย่างเดียว
อืม
เออ ผู้ผลิตและจำหน่าย แล้วจำหน่ายทั้งปลีกทั้งส่งใช่ไหมเนี่ย
อืม
เอา เราจะได้โปรโมทถูกว่าทั้งปลีกทั้งส่ง ขายปลีกก็ขาย ส่งก็ขายใช่ไหม ผักแว่นเนี่ย
ปลีกก็ขาย
เออ ปลีกก็ขาย ส่งก็ขาย พี่น้องพี่ป้าน้าอาท่านใดต้องการมาเอาเลยเด้อ ผักแว่นมาซื้อได้ จิ้มป่นก็อร่อย จิ้มลาบก็แซ่บ หิง ถ้าลาบบ่แซ่บก็เฮ็ดให้มันแซ่บแล้วก็เอาผักจิ้ม โอ้ มื้อนี้ฝนตก มาเบิ่งเขา
โอ้ ก็ดี วันที่มาเอาเครื่องออกมาฝนไม่ตกหรอก
เออ
มีขี้เลนด้วย
เฮ้ย ที่บ้านที่นาเลยหว่านไอ้นี่ไว้แล้ว หว่านข้าวไว้แล้ว หว่านปุ๋ยไว้แล้ว
หว่านยัง
หว่านแล้วแต่ว่าไอ้ยังไม่มีน้ำใส่เลย พอหว่านทั้งไงนั่นแหละ บางอันน่ะเค็มจัด
บ้านตะกลางก็ติดคลองนา ติดคลองชลประทานเลยเหรอ
ไม่มีน้ำในชลประทานดิ พอเค็มจัดก็ตายไปหมดอ่ะ ใส่ปุ๋ยนาพอตายข้าวนี่งามดีเว้ย อย่าไปซื้อปุ๋ยทิพย์บ้าง แต่แถวนี่ไม่มีขายเนาะ
มีหรอก มีวัดโพ
อยู่วัดโพร้านนั้นน่ะนะ โอ้ ไกลเดีย
ไกลเลย
ปุ๋ยสองลูกจะต้องไปซื้อถึงวัดโพเลยเหรอ
โอ้ย ผมก็ซื้อสองลูก ผมวิ่งถึงนู่น
วะ
รถกลัวอะไร
อ้าว มันกลัวก็ไม่กลัวไอ้ว่านั่นน่ะเนาะ แถวสองลูกนึงเว้ย
ผมก็สองลูกเลยผมใส่
งามดีเว้ย ปุ๋ยทิพย์ เอ้า ใครวะ งามดี งามดีจัง พรุ่งนี้ก็เก็บผักแว่นต่ออีก โอ้ ไม่ได้หยุดได้หย่อนเลยนะ นี่เศรษฐกิจพอเพียงไง ฮะ จะหมดปุ๋ยอีกแล้ว หญ้าที่มันแยะมันได้กินปุ๋ยเลย เลยออกดอกแล้ว อันนี้นะ ฉีดเกนี่นะ เอาไปซื้อสตองหั่นนะมา พอสตองมา ไอ้ที่พอหว่านแล้วก็ฉีดลงไปที่นี่บ่เกิดหรอก เอาใบบงใบบางเสร็จหมด ซื้อสตองมาไว้เลย สตองที่บนร้านใต้วัดพับนี่ เฮ็ดนา แล้วปีหน้านี่ก็ที่ปลูกเกี้ยงอีกสามอันนี่ บ่แม่นบ่ ผักบุ้งนี่ ผักไอ้แว่นนี่ จ้างเขาเก็บเอา เลยได้มื้อ 500 กรัมก็กรัมละ 15 บาทก็เท่าเดียว หลายพันแล้วเด้ อยู่ 500 กรัมก็ขายหมด ผักแว่นนี่
หมด เขาสั่งวันหนึ่ง 30-40 ถุง
นี่ล่ะ
คนจะเก็บสิ
สำคัญคนเก็บอะสิ จะเด็ดก่อนผัก ไม่ใช่ผักจะเด็ดก่อนนะ <laughs> โอ้ ผักกระจอง วันนี้ก็ได้ โอ้ ได้เยอะเลยนี่นะ นู่นก็ใช่นะ นู่นก็ใช่ โอ้ นู่นก็ใช่ นี่อีก โอ้ย นี่อีกเกือบเท่าไหร่อันนี้ 5 10 13 กรัมละ โอ้ เกือบ 15 กรัมละ โอ้ 20-30 กรัมเว้ย ถอนแป๊บเดียวก็จะได้กำ 3 บาท ได้ 100 กรัมก็ได้อีก 300 ละ โอ้ มาเบิ่งการขยันของเขา ขยันจริงๆ ต่อไปจะปลูกผักบุ้งแก้วอีก ว่ะ นั่นยอดผักบุ้งก็มีแล้วเห็นไหมอ่ะ โอ้ นั่นสองยอดละ นี่แหละ เบิ่งตามรอยพ่อก็ต้องแบบนี้แหละ
ง่ายกว่าผักบุ้งเด้เนี่ย
เออ
ง่ายเด้ วันนี้ทำ
โอ้ ฝนก็ตกเว้ย ฝนก็ครึ้มตลอดมื้อเลยเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ก็ต้องไปฟาดใส่ตีนคือจั่งข้าวกล้าซ้ำเนาะ คุแล้ว เขย่า เขย่า เฮ้ย เผลอๆ เผลอๆ เข้าไปฮอดล่างกินทั้งฮากคือบ่วะนี่ เป็นยา ฮะ
เขากินอย่างเงี้ยสกัด
จิ้มส้มบักหุ่งแซ่บเด้ มันขมลำหน่อย โอ้
ลวกจิ้มแจ่วบักนาวแซ่บอยู่เด้อล่ะ
ผักแว่น ผักแว่น
กลางเอาไปดิ
อะไร ผักอะไร
ผักกระจอง
ผักกระจองเนี่ย
เออ
โอ้ ดีกับกระจองยังไม่กินเลย จะมาให้กินขมๆ แบบนี้ เบียร์ที่บ้านก็มียังไม่กินเลย จะมาให้กินผักกระจองขมๆ
ขมหรอก
เออ ไม่ขมหรอก ดอกมันขม
เดี๋ยวก็รอนา
เฮ้ย แต่อันเนี้ยอร่อยเด้ เฮากินด้วย
รอมีน้ำเดี๋ยวก็จะไถปลูกนานู้นก็
นาไหนอ่ะ
นานู้นเนี่ย กอไผ่เนี่ย
นากอไผ่อ่ะ โอ้ ธุรกิจผักก็พอแล้วเว้ย
ยอดมาแล้ว ดอกมาแล้วตอนนี้
โอ้ ฝนก็ตก พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ตกทั้งมื้อ นี่แหละ อาชีพเฮ็ดนา อาชีพปลูกผัก หลังสู่ฟ้า หน้าสู่ ดินนะนี่ นี่หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ผัก สู้กันอย่างไม่รู้จักว่าเหน็ดเหนื่อย โอ้ ไฉน ชะนี้ชีวิตของเกษตรกร สนับสนุน รัฐน่าจะมีการสนับสนุนนี่เนาะ น่าจะหาตลาดให้ดีๆ เนาะ จริงภาครัฐไม่ได้มามองเลย มีแต่ว่าคิดเองทำเองอันนี้ พี่น้องเอ้ย ฝนก็มาแฮงละ ขอปิดคลิปไว้แค่นี้เด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กับผักแว่นนี่แหละ ไผที่ต้องการผักแว่นกันได้เด้อ ติดต่อมาทางเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หยังอะ ศูนย์อะไรนี่ 061 ก็ได้ 8185660 ตามเพจ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ